เยอะตรงเนี้ย ประเมินกันไม่ไหวไม่ไหว สองตัวบ่งชี้ เยอะมาก เอ่อ ตัวมาตรฐานที่เจ็ดเนี่ย ก็ จริงๆก็อย่างที่พูดตั้งแต่ต้นนะว่า ถ้าไม่มีมาตรฐานนี้งานมันก็คงไม่เกิด แต่ดูไปดูมาเอ๊ะ ถ้ามันเกิดมันจะไป แหกโค้งไหมมันจะไป ล้มไหมเนี่ยมาตรฐานนี้เหมือนกันนะอาจารย์ นะครับเพราะนั้นคนที่ดูมาตรฐานที่เจ็ดเขาก็เลยหยิบเอาหัวหน้างานประกันมา เมื่อวานก็คุยเยอะ เอ่อ เรื่องคู่มือที่นี่มีหมดแล้วล่ะนะเรื่องคู่มือของให้กับเป็นคู่มือมาตรฐานของการประกันคุณภาพของสถานศึกษา นะเรื่องการประชุมตั้งกรรมการรับผิดชอบอะไรพวกนี้มันมีหมดละแต่ทีนี้อยากจะฝากว่า เอ่อเรามักจะเวลาเราตั้งกรรมการเนี่ยพอเสร็จคำสั่งนี้มันก็วางอยู่นั่นแหละ แต่กระบวนการมันอาจจะไปนะอาจารย์นะ อาจจะมีการประชุม อาจจะการมีการมอบหมายงาน เราจะทำยังไงดีมาตรฐานนี้มาตรฐานโน้นทำยังไงพวกนี้เนี่ยผมอยากให้เก็บร่องรอยอาจารย์มันเป็นกระบวนการทำงานของงานประกัน แต่เราก็จะมักจะเอาเอาคำสั่งพอเนี่ย เพราะเรามอบหมายงานแล้วแต่ ถ้าเรากลับมาดูว่าถ้าเราเป็นกรรมการน่ะ เราเห็นแต่คำสั่งเราไม่เห็นงาน มันก็จะต้องมา มานำเสนอกันใช่ไหมมาสัมภาษณ์กันนะ แต่ถ้าต่อไปเราทำเป็นเล่มเลยนะ ขั้นตอนทำยังไงหนึ่งสองสามแล้วมีภาพประกอบมีบทสรุปให้เขาเนี่ยมันจบ อยากจะฝากงานประกันทำอย่างนั้นสักหน่อยก็ดีจะได้เป็นรูปแบบใหม่เนาะ อยากให้กรรมการถามเลยบอกโอ้โห perfect ไปดู งานที่วิทยาการอาชีพบรรพตนั่น อันอันที่สองเนี่ย คือหลายแห่งไม่ค่อยจะทำกัน ไอ้ เอส ไอ อาร์ ตัวเนี้ย มันจะออกมาเป็นรูปเล่มเนี่ย อาจารย์รู้ไหมใครทำ ถ้า เอส ไอ อาร์ ของวิไล นั่นหัวหน้าเนี่ยเป็นคนทำนะ เล่มนี้จะเป็นจะตายหัวหน้าคนเดียวเลยนะเนี่ย ใช่ไหม คือก่อนมันจะออกมาเป็นรูปเล่มจริงๆมันต้องมีการนำเสนออย่างนี้ อย่างที่ผมทำให้ท่านดูเนี่ย แต่คนนั่งนั่นมันจะต้องเป็นคนที่มีส่วนร่วมมีส่วนได้ส่วนเสียมีท้องถิ่นมีผู้เชี่ยวชาญมี สถานประกอบการหรือมี ใครอะครูเราตัวแทนครูตัวแทนเด็กนักเรียนเห็นด้วยหรือเปล่ามาตรฐานที่หนึ่งมันออกมาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ก่อนจะประเมินตนเองเห็นชอบไหมมันดูดีไหมที่เราใส่คะแนนเข้าไปอะ ได้สี่ได้สามได้สองได้หนึ่งมาตรฐานนี้ คนนั่งอยู่ข้างล่างหรือเราเสนอครูเราก็ยังได้เลยแต่เชิญท้องถิ่นมาให้เขามีส่วนร่วม ผมนั่งอยู่ข้างล่างผมเป็นครูสอนแผนกอิเล็กทรอนิกส์ ผมก็มองว่าเอ๊ะมาตรฐานนี้ผมก็ทำเยอะทำไมมันตกถูกไหมผมมีสิทธิ์ทักท้วงไหม ผมก็ถามได้ผมก็ตอบได้ ไอ้เรื่องคะแนนเด็กนี่เหมือนกันเด็กนักเรียนน่ะทำไม ไอ้เวลาเรานำเสนอข้อมูลนี้มันมีสองร้อยแต่ไอ้นั่นทำไมมันเพิ่มเป็นสี่ร้อย ทบทวนดูหน่อยที่มันใช่หรือเปล่า เออ นะคือออกก่อนจะออกไปมันควรจะผ่านกระบวนการนี้ก่อน นี่คือกระบวนการงานประกัน ทุกวันนี้เราทำก็คือเสร็จยังเสร็จแล้วครับ จะส่งพรุ่งนี้วันสุดท้าย ร้อนชาเลยพอเสร็จสะดุ้งเลย นะ นะ ฝากไปทำเรื่องนี้เนาะนำเสนอ อาศัยจังหวะที่ไหนก็ได้ตรงไหนก็ได้ แต่ให้ผ่านกระบวนการนี้ ป้ายจะเปลี่ยนสักกี่ป้ายก็ได้ประชุมคณะกรรมการอ่ะวันนี้ วันนี้ประชุมสามประชุมก็ยังได้เลยแต่เอากระบวนการนี้ใส่เข้าไป ถูกไหม นะมีให้มันครบซะหน่อย นะครับ นี่คือคืองานประกันที่อยากจะฝากไว้ ไอ้ที่ทำมาคือดีๆนะดีแล้วอย่า เพราะมันปีที่แล้วก็ได้สามปีนี้ผมก็ให้สามเพราะมันมีกระบวนการอยู่แต่ว่ามันยังขาดอยู่บางอันอาจารย์ก็เอาไปเพิ่มไปใส่ นะครับงานประกันคืองานที่เป็นหัวใจต้องอาศัยความร่วมมือ เข้าใจแหละที่นี่เห็นทราบว่าเปลี่ยนบ่อย นะครับเปลี่ยนบ่อยหัวหน้างานออพอเป็นเก่งๆก็ย้ายไปอยู่วิทยาลัยใหญ่ ก็ห้ามไม่ได้เพราะคนมัน ความต้องการนะมันก็ต้องไปความก้าวหน้าคน คนที่อยู่ก็ต้องช่วยกันทำ นะ งานประกันก็มีมีข้อเสนอแนะ เท่านี้แหละนะเพื่อจะไปปรับ ทั้งทั้งมาตรฐานสี่สิบสาม สี่สิบสี่ ก็ให้สามทั้งคู่ปีที่แล้วก็ได้สามได้สาม นะ หรือว่าจะเอาสอง เนาะแต่ว่าท่านไปปรับนิดหนึ่งนะไปปรับตรงนั้นเอาหลักฐานมาเพิ่มให้อย่างที่ผมบอกว่าหลักฐานเวลาเอามาใส่ใส่แฟ้มอ่ะ ควรจะเอามาใส่คือสองตัวบ่งชี้นี่มันไม่เยอะหรอก ใส่มันสมบูรณ์ได้จบ นะครับ ส่วนเรื่องแผนที่เมื่อกี้ที่ท่านรองนำเสนอเมื่อกี้ ถ้าจะทำให้ดีก็เรียกว่าแผนระยะสั้นระยะยาว ระยะกลางระยะยาวไงนะก็ไปปรับไปทำให้มันครบนะเพราะพอสองต่อสองมาถึงเนี่ยมันจะถามแผนอย่างเดียวเลย ทำแล้วมีแผนไหมมีแผนไหม โครงการเราดีสุดยอดเลยเรา นำเสนอจบ สุดท้ายพวกมาถาม มีแผนไหม หลอกให้เรานำเสนอ แล้วก็ถามเรามีแผนไหม เราก็ต้องคอยสะกิดไปเขียนแผนเดี๋ยวนี้ <laughs> นะครับวันนี้เจ็ดมาตรฐานภาพรวมออกมาแล้วเป็นยังไงบ้าง มี PowerPoint ไหมไม่มีนะ อ่า ก็มาตรฐานที่หนึ่งผู้เรียนและผู้สำเร็จการศึกษา สี่จุดศูนย์แปด ระดับคุณภาพก็ดี มาตรฐานที่สองนี่คือภาพรวมนะหารออกมาแล้วนะครับหลักสูตรและการเรียนการสอน สามจุดแปดสาม ดี มาตรฐานที่สามกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน สี่จุดหนึ่ง ดี นะคุณภาพนะครับดี มาตรฐานที่สี่วิชาชีพชุมชนเนี่ยได้เต็มเลยดีมาก นวัตกรรมและการวิจัยนี่ก็ที่ผมบอกเมื่อกี้นะ ก็ได้เกณฑ์ดีมาก เพราะว่าผู้นำและการจัดการนี่ก็ดีมาก งานประกันคุณภาพ สี่จุดห้า ผมไม่ให้ดีมากเพราะว่ายังบอกก็ นะครับจะเอาเยอะเยอะแล้วเหนื่อย เฉลี่ยได้ สี่จุดห้า ก็ทั้งวิไล ก็ดีนะครับอยู่ในระดับคุณภาพที่ดีปีหน้าถ้าทำได้สัก สี่จุดห้าสอง สี่จุดห้าสาม ก็พัฒนาขึ้นแล้วนะครับ ทั้งหมดก็ถือว่าโอเค ว่าระดับสถานศึกษาของเราก็ยังอยู่ในระดับคุณภาพที่ดีนะครับท่านมีข้อท้วงติงอะไรไหม ว่าดีไม่เอาละพอ